มาดูความพร้อมของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปคู่น่าสนใจนะครับเป็นการพบกันระหว่างเบลเยียมกับทางด้านของรัสเซียครับก่อนที่จะไปชมความพร้อมกันถ้าใครอยากลุ้นรับโบนัสหนึ่งร้อยบาททุกวันนะครับกดที่ลิงก์ใน description นี้ได้เลยครับปีศาจแดงแห่งยุโรปนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบคัดเลือกคว้าชัยได้สิบเกมรวดจากการคว้าแชมป์กลุ่ม ไอ ตีตั๋วเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายพร้อมกับรัสเซียทีมรองแชมป์กลุ่มภายใต้การคุมทัพของโรเบโตมาร์ติเนสแต่หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่อดีตกุนซือเอเวอร์ตันยังคงต้องคอยหาวิธีรับมือแก้ไขคือสภาพร่างกายของเอเดนอาซาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังคงต้องเช็คความฟิตของเควินเดบรอยอีกด้วยหลังจากที่ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีได้รับอาการบาดเจ็บจมูกหักและกระดูกเบ้าตาซ้ายแตกจากเกมที่ซิตี้แพ้เชลซีศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศอย่างไรก็ตามเบลเยียมยังคงมีสตาร์ดังอีกมากมายที่พร้อมจะลงสนามช่วยทีมในการสร้างความสั่นสะเทือนให้กับทีมอื่นๆและเขย่าบัลลังก์ในการลุ้นแชมป์ยุโรปไม่ว่าจะเป็นยูริเตเลมันโรเมลูลูกากูและดิสเมอร์เทน ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งรัสเซียเจ้าภาพในศึกยูโรหนนี้ถูกมองว่าเป็นทีมรองบอลเพราะต้องอยู่ร่วมสายเดียวกับทีมแกร่งอย่างเบลเยียมเดนมาร์กและฟินแลนด์พวกเขายังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ความเป็นใหญ่ของยุโรปอย่างไรก็ตามผลงานรอบคัดเลือกของยูโรหนนี้พวกเขาทำได้ดีทีเดียวหลังทัพหมีขาวคว้าชัยได้ถึงแปดเกมจากสิบเกมเก็บได้ยี่สิบสี่จากสามสิบคะแนนพร้อมกับผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มรอบสุดท้ายด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม ไอ โดยมีนักเตะดาวดังนำทัพโดยอาเตมซิลบา เดนิสเซลีเยฟและอเล็กซานเดอร์โกโลวินเป็นกำลังหลักสำคัญสำหรับอเล็กซานเดอร์โกโลวินถือเป็นขุนพลคนสำคัญของทีมหมีขาวมาโดยตลอดนะตั้งแต่ที่ได้ประเดิมสนามในชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบห้า และก็เป็น key man ในแดนกลางของ อาร์ เอส โมนาโกโดยฤดูกาลที่ผ่านมาโกโลวินลงให้กับโมนาโกไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดและยิงได้ หก ประตูรวมถึง เก้า แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ซึ่งคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่สนใจของแฟนบอลไทยอีกหนึ่งคู่อย่างแน่นอน และถ้าใครอยากรับโบนัส หนึ่งร้อย บาททุกวันสามารถกดลิงก์ที่ description นี้ได้เลย แล้วฝากกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วย